ขี้มูกไหลด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ แพนด้าขี้มูกไหล อี เมื่อกี้เหมือนจาม อ๋อ เข้าใจแล้วทำไมมันถึงบอกว่าจาม อ๋อ แพนด้ามีขี้มูกไหล อันนี้ไงมันจามแล้ว โอเค แต่มันไม่ drop slime ball ไง ขอ drop ได้ไหม
เรทดรอป rate drop มันอาจจะต่ำหรือเปล่า
มันไม่ได้แจ้งอ่ะ โอ๊ยตายละ พ่อแม่มันก็ขี้มูกไหลเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ติดหวัดกันแล้ว โอ๊ย ลองดูในไลฟ์ดิ แล้วเดี๋ยวจะเห็นเลยอะ ขี้มูกไหลอะ
อืม
น่าเกลียดอะ แต่อันนี้ก็คืออาการจามไง จามแล้วขอ drop slime ball ด้วยนะ ขี้มูกเป็นสีเขียวอะ ขออภัยด้วยถ้าใครกินข้าวยามดึกอยู่เนี่ย แต่ขี้มูกเป็นสีเขียวอะ น่าเกลียดอะ โอ๊ย แต่มันไม่จาม โอ้ โอ้ จามทีทุกตัวกระโดดหมดเลยอะ โอ้ โอ้โห อันนี้จามทีเลยเนี่ย น้องเป็นโรคอะไรหรือเปล่า แต่เราก็ยังไม่ได้สลามบอล ไอ้นี่อะไรเนี่ย อันนี้คือนอนอยากให้เราเกาพุงเหรอ เอาไปกิน แล้วก็เลิกเกาพุงซะ น่าเกลียด เฮ้ยแรงมากเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ แพนด้ามันจะติดหวัดกันไหมอะ